สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาลองทำเจลอาบน้ำใช้เองทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยแถมก็ประหยัดตังค์ด้วย ไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้มี แค่เครื่องชั่ง แก้วน้ำกระบอกพลาสติกแล้วก็ช้อนนะครับ เป็นอุปกรณ์ทำเบเกอรี่หาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับเครื่องชั่งเนี่ยควรจะเป็นแบบ มีทศนิยมอย่างน้อย1ตำแหน่งนะครับพวกสารที่เป็นผงเนี่ยเวลาชั่งก็จะใช้กระดาษพับเป็นภาชนะรองรับแบบก่อนอื่นเราก็ตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็พับตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะพับเป็นแบบสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นแบบอื่นๆก็ทำได้ สูตรที่จะทดลองทำวันนี้นะครับก็จะทำได้ขนาด200กรัมคำนวณต้นทุนแล้วก็ไม่น่าจะเกิน30บาทเฉพาะค่าสารที่ใช้นะวิธีการทำเนี่ยก็คือผมจะแบ่งชั่งสารออกเป็น3ภาชนะนะครับแล้วก็ค่อยเอามาผสมกันสารที่ใช้นะครับในแก้วที่1เนี่ย ก็จะมีน้ำสะอาดต่อมาก็เป็นกรดมะนาวใช้ในการปรับ ค่าความเป็นกรดด่างของสูตรนี้ แล้วก็กลีเซอรีนนี่ก็จะช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นกับผิวนะครับ ส่วนแก้วน้ำที่2เนี่ยอันนี้ก็จะมีตัว 1,3 propanediol สารตัวนี้ได้จากการหมักกลูโคสช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของสารกันเสียส่วนตัวต่อมาก็คือ phenoxyethanol ตัวนี้ก็จะเป็นสารกันเสียนะครับตัวสุดท้าย ก็คือตัว xanthan gum xanthan gum นี่เป็นสารเพิ่มความหนืด ตัวนี้นี่ผลิตได้มาจากธรรมชาตินะครับ ส่วนในภาชนะที่เป็นกระบอกพลาสติกเนี่ย ก็จะมี Lavender oil ตัวนี้เป็นสำหรับแต่งกลิ่นนะครับ ใครจะใช้กลิ่นอื่นที่เป็น oil อย่างอื่นก็ได้นะ แล้วก็มี MCT oil MCT oil นี่ได้จากการกลั่นน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันปาล์มนะครับ ส่วนตัว Plantacare 1200 เนี่ย เป็นสารลดแรงตึงผิวนะครับอันนี้ได้มาจากธรรมชาติเหมือนกัน Dipropyleneglycol นี่คือใช้เป็นตัว ทำละลายน้ำหอมแล้วก็จะช่วยให้ความหอมมันยาวนานมากขึ้นพอเตรียมของพร้อมแล้วนะครับก็ลองมาทำกันดู แก้วใบแรกเนี่ยก็คือจะชั่งน้ำใส่ลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเติมผงของกรดมะนาวที่ชั่งเตรียมไว้ลงไปนะคนจนละลายหมด เติมกลีเซอรีน ผมเติมจากภาชนะโดยใช้จุกพลาสติกที่ปิดปาก ของแกลลอนเนี่ยมาช่วยในการเทนะครับเทเสร็จก็ปิดจุกกลับเข้าไปได้เลยหรือใครจะใช้วิธีแบ่งสารออกมาก่อนแล้วค่อยๆชั่งใส่ลงไปก็ได้ครับ ส่วนแก้วใบที่2เนี่ย จะชั่งตุน 1,3 propanediol ลงไปก่อน ใช้จุกช่วยเทเหมือนเดิม แล้วก็เติม phenoxyethanol ลงไป ให้ได้น้ำหนักตามสูตรนะครับ จากนั้นเราก็มาชั่งตัว xanthan gum เตรียมไว้ คนผสม 1,3 propanediol กับ Phenoxyethanol ที่เราชั่งไว้เนี่ยให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยเติม xanthan gum ค่อยๆโปรยลงไปนะครับ กวนให้กระจายตัว สุดท้ายก็จะเป็นตัวกระปุกพลาสติกนี้นะครับ ก็จะชั่ง Dipropyleneglycol ลงไปก่อน หลังจากนั้นก็จะตามด้วย Lavender oil แกว่งผสมให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆเราค่อยเติมตัว MCT oil ชั่งลงไปนะ ปิดฝาแล้วก็แกว่งให้เข้ากัน หรือใครจะใช้ช้อนลงไปคนก็ได้นะครับ ตัว Plantacare เนี่ยก็จะข้นๆหนืดๆค่อยๆบีบลงไป ตัวนี้จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ก็ตอนชั่งก็ควรให้ได้น้ำหนัก ที่ตรงตามสูตรนะครับ จากนั้นก็ คนคนคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแบบค่อยๆไม่ต้องใช้แรงมาก เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดฟองมาก เมื่อเราเตรียมสารครบทั้ง 3 ภาชนะแล้ว จากนั้นก็นำมาผสมกัน โดยจะเทสารจากแก้วใบที่2นะครับ ที่มี xanthan gum อยู่เนี่ย ลงไปในกระบอกพลาสติก เทลงไปให้ได้ มากที่สุดนะครับ จากนั้นก็แบ่งสารจากแก้วใบที่1เนี่ย เทลงไปในแก้วใบที่2ที่มีคราบของ xanthan gum เหลือนะครับ เทลงไป ผสมในกระบอกพลาสติก แล้วก็เทสารที่เหลือจากแก้วใบที่1ลงไปให้หมดนะครับ ลงไปในแก้วใบที่2เพื่อที่จะล้างคราบที่ตกค้างอยู่ นะ แล้วก็ค่อยเทลงในกระบอกพลาสติก ค่อยๆกวนผสมจนเป็น เนื้อเจลนะครับ ก็ตั้งทิ้งไว้แล้วก็ลอง กลับมาคนอีกทีหนึ่งให้เจลมัน พองตัวเต็มที่แล้วก็ ค่อยๆคน การคนก็คือคนช้าๆให้เข้ากันนะครับ เนื้อที่ได้ก็ เนื้ออาจจะไม่เนียนมาก เพราะว่าเราคนเบาๆไม่ให้เกิดฟองนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหากับเนื้อเจลที่มันเป็นฟองเลย แอบใช้เครื่องปั่น ที่เป็นหัวตะกร้อนะครับมาช่วยตีเนื้อมันก็จะเนียนขึ้นแบบนี้ครับ